ทุกคนเคยสงสัยหรือทราบกันไหมคะว่าสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้บริการผ่าน Apple Trade-in เขาเอาสินค้าของเราไปไหน วันนี้เรามีคำตอบมาให้ทุกๆท่านได้ฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะรายการ I Told You About Environment นะคะ รายการเล่าข่าวสิ่งแวดล้อมที่ทั้งง่ายสนุกแล้วก็มีคุณค่าค่ะ เห็นโลโก้ Apple ขนาดนี้นะคะ แน่นอนว่าใหม่เนี่ยแต่งตัวมาเป็นสตีฟ จ็อบส์ก็จริงนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มาขาย iPhone 13 นะคะ อย่างที่ทุกคนเข้าใจนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า Apple เนี่ยด้วยความที่เขาเนี่ยเป็น global brand ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเขาจึงประกาศตัวเลยค่ะว่าเขาเนี่ยจะรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นค่ะ ด้วยการใช้พลังงานสะอาดนะคะ หรือว่าการลดการปล่อยคาร์บอนนะคะ ทั้งในการผลิต การประกอบ การขนส่งนะคะ ตลอดไปจนถึงการใช้งานของลูกค้าเลยค่ะ โดยเขาตั้งเป้าไว้ที่ภายในปี สองพันสามสิบ นะคะ เขาจะทำให้ได้บรรลุเป้าหมายค่ะ อย่างที่สาวกของ Apple ทราบดีนะคะว่าในทุกๆปีเนี่ย Apple ก็จะปล่อยสินค้ารุ่นใหม่ๆออกมา ไม่ว่าจะเป็น iPhone 13 นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีขยะอิเล็กทรอนิกส์มากมายมหาศาลใช่ไหมคะ ขยะอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้นะคะ ส่วนประกอบเนี่ยเขาทำมาจากแร่หายากค่ะ หรือว่าที่เขาเรียกว่า rare earth element มันก็อาจจะสวนทางกับสิ่งที่ Apple เนี่ยกำลังพยายามบอกเราอยู่ แต่สิ่งที่เขาบอกว่าเขาทำแล้วก็ลดขยะได้ทันทีทันใดนะคะ ก็คือการที่เขาเนี่ยลดการให้นะคะอะแดปเตอร์ตั้งแต่ iPhone สิบสอง นะคะ รวมไปจนถึงหูฟังด้วยค่ะ แต่ว่ามันก็ยังเป็นเหมือน greenwashing อยู่ดีถูกไหมคะ เพราะว่าเขาเนี่ยก็ยังปล่อยสินค้ารุ่นอื่นๆออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ แถมยังใช้ rare earth element อีกด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้ตามอัปเดตรุ่นใหม่ๆ ถูกไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ย iPhone หก เอส เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะชาร์จของ iPhone รุ่นใหม่ได้แล้วถูกไหมคะ เพราะว่า iPhone รุ่นใหม่เนี่ยถูกเปลี่ยนมาเป็นหัวชาร์จที่เป็น Type C ถูกไหมคะ มันมีจุดที่ Apple เนี่ยทำให้มันเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยที่ล่าสุดค่ะ ทิมคุกนะคะ ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Apple ในปัจจุบันนะคะ เขาประกาศค่ะว่า iPad สิบจุดสอง นิ้วนะคะ แล้วก็ Apple Watch Series เจ็ด นะคะ จะเป็นรุ่นที่ตัวเครื่องแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยทำมาจากอลูมิเนียม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ การใช้งานของเขาหรือว่าแร่อลูมิเนียมเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เติม origin หรือตัวต้นของอลูมิเนียมเข้าไปถูกไหมคะ เราสามารถที่จะ recycling นะคะ ตัวอลูมิเนียมเนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเพื่อนๆ ตัว Apple Watch นะคะ ใช้แร่โลหะที่มา recycling ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นตรงที่เป็น Haptic Engine นะคะ ระบบสั่นในแบบฉบับของ Apple ค่ะ ที่ทำมาจาก Stain Recycle หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวเรือนทำจากอลูมิเนียม Recycle หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ iPad นะคะ ที่ใช้ดีบุกในการ Recycle หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในการเชื่อมแถววงจรหลักค่ะ และใช้แร่โลหะนะคะ หายาก recycling ได้ หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแม่เหล็กของตัวเครื่องเช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะคะ iPhone 13 ที่เพิ่งเปิดตัวไปเองนะคะ ก็ได้เปลี่ยนบางส่วนนะคะ ให้มาใช้วัสดุรีไซเคิลเช่นเดียวกันค่ะ อย่างเช่นนะคะ ตรงวงจรหลักนะคะ เขาก็ได้ใช้ดีบุกในการรีไซเคิล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ ในการเชื่อมแผงวงจรนะคะ และยังได้เปลี่ยนนะคะ ทองที่รีไซเคิลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการเคลือบแผงวงจรหลักค่ะ รวมถึงนะคะสายไฟในกล้องหน้าและกล้องหลังแทนอีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเราอาจจะสงสัยถูกไหมคะว่า Apple เนี่ยเขาใช้อะไรนะคะในการที่จะ recycling และกลับมาได้อย่างไรนะคะ โดยที่ Apple นะคะเขาเนี่ยมีหุ่นยนต์พิเศษนะคะที่แยกชิ้นส่วนของขยะอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้นะคะ มี สอง ตัวค่ะ ชื่อว่า Daisy และ Dave นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยใช้ในการคัดแยกขยะนะคะ ซึ่งอันอื่นๆเนี่ย Apple เนี่ยไม่ได้ระบุนะคะ จริงๆเขาอาจจะมีเยอะกว่านี้นะคะ มีหลายรุ่นกว่านี้แน่นอน ซึ่งเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นะคะ สามารถที่จะแยกชิ้นส่วนของ iPhone ด้วยความเร็วถึง สองร้อย เครื่องต่อชั่วโมงเลยค่ะ รุ่นที่แตกต่างกันก็สามารถที่จะแยกได้ด้วยนะคะ ซึ่งชิ้นส่วนของ iPhone เนี่ยทำมาจากโลหะหายากค่ะ ซึ่งหลังจากการแยกแล้วเนี่ยวัสดุพวกนี้นะคะ ก็จะกลับเข้าสู่ตลาดนะคะ เพื่อซื้อขายวัตถุดิบกันอีกครั้งหนึ่ง หมุนเวียนนะคะ ช่วยการลดในการถลุงแร่ค่ะ และในปี สองพันยี่สิบ นะคะ ทาง Apple เนี่ยเขาก็ระบุนะคะว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะ save ขยะอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ไม่ให้ถูกถลุงแร่หรือว่าถูกส่งหลุมฝังกลบนะคะ ได้ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน ตันเลยทีเดียวค่ะ แน่นอนว่าตอนแรกที่เรากล่าวไปถึงเรื่องอะแดปเตอร์ถูกไหมคะ เราอาจจะมีความแบบหงุดหงิดใจนิดนึงนะคะ ว่าทำไมเขาถึงไม่ให้อะแดปเตอร์มา แต่จริงๆแล้วเนี่ย Apple เนี่ยเขาก็มีตัวเลข support นะคะว่าการที่เขาเนี่ยลดการให้อะแดปเตอร์เนี่ยเขาสามารถลดการปล่อย carbon footprint นะคะ และในการขนส่งเองเขาสามารถที่จะส่งได้ทีละหลายๆชิ้นมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามีขนาดน้ำหนักที่เบามากขึ้นนะคะ แถมนะคะ Apple เนี่ยก็ยังคาดการณ์อีกด้วยว่าการที่เขาเลิกแถมอะแดปเตอร์มาเนี่ยจะช่วยลดในการใช้แร่ทองแดง แร่ดีบุก และแร่สังกะสี พอไม่มีอะแดปเตอร์ก็เท่ากับว่าลดการใช้แร่พวกนี้นะคะ ซึ่งลดได้ถึง แปดแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ตันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนใครนะคะที่มี Apple ที่ไม่ได้ใช้นะคะ บอกเลยว่าตอนนี้นะคะนาทีทองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone iMac Apple Watch เองนะคะ สามารถที่จะไปใช้บริการ Apple Trade In ได้นะคะ แล้วเราเนี่ยก็จะได้รับเครดิตส่วนลดนะคะ ตามขนาดน้ำหนักหรือว่ารุ่นหรือว่าสภาพนะคะ สภาพที่เราเนี่ยนำไป Trade In เลยค่ะถ้า Apple อยากที่จะลดจริงๆเนี่ย จริงๆเพลาๆเรื่องของการปล่อยรุ่นใหม่ๆออกมาก็เพียงพอแล้วนะคะ เพราะว่าอย่าง iPhone สิบเอ็ด และ iPhone สิบสอง เนี่ยอาจจะไม่ได้ต่างกันมากถูกไหมคะ ในแง่ของตัวเครื่องภายในหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็อาจจะเป็นเรื่องของฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นกล้องหรือว่ารูปแบบดีไซน์ถูกไหมคะ จุดแข็งของ Apple เนี่ยสำหรับใหม่เองคิดว่าอาจจะเป็นซอฟต์แวร์ของเขานะคะ ที่เขาเนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนซอฟต์แวร์ไม่ว่าคุณจะอยู่ในรุ่นของ iPhone สี่ iPhone ห้า ไปจนถึง iPhone 13 เนี่ย จริงๆ ถ้า Apple ทำตรงนี้ได้นะคะ เราก็จะได้ลดเรื่องขยะอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างแท้จริงเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะใหม่ Environman นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากที่จะให้ Environman นะคะ มาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะคะ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ของเราได้นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่ากด subscribe ไว้ด้วยนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดการเล่าเรื่องนะคะต่างๆ ของเรื่องของสิ่งแวดล้อม ที่ไม่ใช่แค่เรื่องของสิ่งแวดล้อมอีกต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ รักษากายรักษาใจแล้วก็รักษาโลกของเราด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ